สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น map เอ่อ map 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 Squid Game มันแสนสมจริงนะคะอู้ยตายแล้วตาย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  <laughs> มีสีแดงมีสีแดง วิ่งวิ่งวิ่งหนีตายละ ว้าย แม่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 เอามาสีฟ้ามาอุ้ยสีแดงสีแดงสีสีแดงแพ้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 จะตายแพ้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 วิ่ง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  ตายแล้วเหนื่อย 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 วิ่ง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  แต่ละแพ้ตายแน่เลย รอกันอีกทีวะ วิ่งเนี่ย วิ่ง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  ว้ายแม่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  แม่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  เออ ตาย นี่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  ว้าย มันเหนื่อยอ่ะ ตายแล้ว ตามตามตามทำไมอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายตาย เพตายแล้วแน่เลยเห็นอยู่แดงๆน่ะ เอ้ย เฮลมีพีช อย่า ยากว่ะ ตามแบบคนนี้ไปดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่งจะตายจะตายมัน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 มุด ดีแล้วที่ไม่ตามเรา เลือดฟื้นได้ มาทางตันก่อน เราบักอีกแล้ว เฮ้ย อยู่ในนี้แหละ อ้าวหายบักละ เฮ้ยจะตาย ไม่คือตรงนู้นเหรอไกลอ่ะ เอาตัน แพ้ท้องฉันตายแล้ว ตายแล้วไม่ใช่ ห้องนี้ปะเนี่ย ไม่มีห้องไหนเปิดเลย เอาตายแน่เลยงานนี้ Yes แล้วชนะได้ไง แล้วแพทองฉันอยู่ไหนเนี่ย แพ้ตายแล้ว อ่าแพ้เทคเมกแล้วจ้ะ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเป็นแมปเดิม เป็นแบบเดิมก็โอเคนะ ใครจะไปอยากเป็นฟอนแมนวะ รอทะเลเรนนาราล่าเราก็เดินไปมูอาอาขอสีแดงได้ป่ะรอบนี้ สีฟ้า โชคชะตามันแบบ อย่าเป็นหมายเลขเดิมก็พอ โอเค เออจบ มีคนเก็บไปแล้วว่างน้อย ว้าย ตกเลยเห็นไหมเดี๋ยวเอ้ยดีนะตกแล้ว ตกแล้วไม่มี damage อะ อุ๊ย ตายละ เฮ้ยจำได้นี่ว่าตอนแรกมัน มันก็ไม่น่าใช่จุดเดิมแล้วปะ นั่น ง่ายจังวะ คนที่ชนะอยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ คนเล่นแค่นี้อ่ะ คุณแพรทองอยู่ไหน ขออีกสักตาหนึ่งแล้วกัน ขออีกสักตาหนึ่งจะกลับไปง้อแมปสวน เออมันเขาเล่นแค่นี้เองนะเนี่ย สอง สาม เยอะละ สี่ อย่างน้อยก็มีคนที่ใส่เสื้อยืดเหมือนเรา คนที่ เสื้อแบบนั้นนี่คือใครเนี่ย อ๋อคนนั้นแน่เลย อาจจะเราจะเป็นไปเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ละ แต่งตัวยังไงก็ได้ให้ทุกคนเห็น เอ่อ ดอกไม้บนหัวเราอะ ขออีกสตาร์เดียวพอนะคะ แล้วฉันเดินหาทางออกเจอด้วยไง ก็ชิลเลยสิทีเนี้ย นี่เลยเหรอ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นิ่งไว้ เคยเล่นทั้ง เอส เอส หนึ่ง เอส เอส สอง แต่ เอส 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 สาม มีแค่ด่านเดียวเนี่ยนะ ที่เราหาแมปเจอแล้วก็ได้เล่นอ่ะ จริงๆแมป เอส เอส สาม ก็มีเยอะอยู่ เอส เอส นี่ย่อมาจากซีซั่นนะคะ แมปซีซั่นสามก็มีเยอะอยู่ แต่ว่ามัน มันโหลดช้าแล้วก็เลย เจอแบบนี้ที่ รูปปกโคตรสวย เออ ครั้งนี้เราอาจจะตายก็ได้ หรือครั้งนี้เราอาจจะไม่รอด รอบนี้ขอสีแดงครับฟู ตอนนี้เราก็ทำการเชิญเพื่อนเข้ามาอีกประมาณสองคน ทาเลเล่แทนทาลาล่า อุ้ยผู้เล่นแค่นี้เองปะ อืม เข้ามาผ่านบุเพล พลาเปอีกสิบห้าวิ เร็วเร็วเดี๋ยวเข้ามา เร็วเร็วเร็วรออีกหนึ่งปี ทาเลเวนทาลาลา อู้เจนมาเจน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 มาเจนไอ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 เจนออกละ ออก ออกจากประตูครับฟูผมชนะผมชนะเห็นไหม ไอเจนโหลดเร็วๆนี้มันช้ามากมั้ง มาดันมัน ดันมัน ดันมัน เออมาตามมา เห็นไหมฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ฉันเคยผ่านด่านนี้มาก่อน นิ่งร้ายเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ ย ค่ะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ถ่ายตอนนี้แล้วนะ เพราะขี้เกียจค่ะ บ๊ายบาย